โควต้ามข.จาก 3,100 กว่าที่นั่งในปี 63 ปีนี้ปี 64 นะครับ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4,100 กว่าที่นั่ง นี่คืออย่างต่ำที่จะรับในรอบที่ 2 นี้นะครับ ถือว่าไม่น้อยเลยในการที่พวกเราจะเตรียมตัวที่นั่งมีเยอะมากๆเลยนะครับ ในส่วนของการเตรียมตัวนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการเตรียมตัวสอบในการประเมินสมรรถนะการประเมินสมรรถนะนั่นก็คือการประเมินสมรรถนะหลักและก็สมรรถนะเฉพาะด้าน สมรรถนะหลักก็จะเป็นสมรรถนะด้านภาษาไทย สมรรถนะด้านภาษาอังกฤษ สมรรถนะด้านคณิตศาสตร์ แล้วก็สมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์ ตลอดจนรวมไปถึงในส่วนของสมรรถนะดิจิทัลนะครับ 20 กว่าคณะนะครับ รวมทั้งวิทยาลัยนะครับ 4,000 กว่าที่นั่ง ให้น้องๆเตรียมตัวให้ดี ถือว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับ ที่พวกเราจะไปลุยในส่วนนั้น นับจากวันนี้ถึงวันที่สอบ ยังมีเวลาพอสมควรครับ นั่นก็คือสอบวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 นะฮะมีนาคม มีเวลาเตรียมตัวนี่ยังไม่รวมวันท้ายๆที่สอบสมรรถนะเฉพาะด้าน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเตรียมตัวดี เตรียมตัวให้พร้อมในด้านการสอบสมรรถนะ เรามีโอกาสติดสูงมาก อย่าลืมว่าปีที่แล้วคะแนนต่ำสุดที่ติดอยู่ที่ 16 กว่าคะแนน สูงสุดที่ติดอยู่ที่ 89 กว่าคะแนน ถือว่าช่วงของการติดนี้ห่างกันมากๆ มันอยู่ที่การชิงไหวชิงพริบกัน ว่าใครจะวางแผนการติดของตัวเองไปในลักษณะไหน การเลือกคณะ4ลำดับนั้นถือว่าสำคัญมากๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องมีคะแนนสอบในมือเพื่อที่จะเลือกคณะ4ลำดับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆทุกคนต้องเตรียมพร้อมในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่น้องทุกคนใฝ่ฝัน โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่น้องๆในภาคอีสานตั้งใจที่จะสอบในรอบนี้นั่นก็คือรอบโควต้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะตั้งใจครับมั่นใจว่าพวกเราทำได้สู้ไปด้วยกันครับสู้เพื่อพ่อแม่